ฮัลโหล โอ้ ว้าว my god สัตว์ป่าทั้งน่ารักทั้งหลายแหละ Elephant ช้าง ช้าง สีแดง ว้าว ไปเลย เฮ้ย เดินไม่ได้ทุกคน เดินได้หรือเปล่า นี่ เดี๋ยวตัวนี้เดินให้ดู ไป แต่มันเดินไม่ได้ทุกคน โอ้โห เสียงเดินก้องแก้งก้องแก้ง ว้าว ว้าว แปลงร่าง สองสี โอ้โห ตีลังกา เย่ ไป Let's go Let's go นี่ตัวหนึ่ง Let's go โอ้ย ตุ๊บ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 โอ้โห หงายท้อง Elephant หมู ไป Let's go Rabbit กระต่าย กระต่ายน้อย ไดโนเสารัส ไทรเซราทอปส์ เขามีชื่อว่าไทรเซราทอปส์ เดิน เฮ้ แฮมสเตอร์ ไป ไป ไปเลย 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 โอ้โห เอ๊ะ กลับไป เดินกลับไปเลย โอเค วันนี้ลาไปก่อน บายบาย